โอเคครับก็จะมาเริ่ม quest รูปถ่ายไปเหลือวันเดียวละ speedrun กันต่อ หลังจากที่ห่างหายตั้งนานอยู่อินาซึมะนะ อยู่ในใจกลางตัวเมืองเลย รอโหลดสักครู่ อยู่ตรงข้างๆนี้เดินไปอีกไม่กี่เมตรก็ถึงแล้ว มีคนกำลังวาดรูปอยู่ที่ข้างทางอ่าเรียบร้อยโอเคแค่มากด quest แป๊บเดียวก็ปลดล็อกแล้ว ดูอัลบั้มถ่ายรูปมีทั้งหมดอยู่ประมาณ สิบสี่ รูป ตำนานอัศวินในสายลมน่าจะเป็น quest ที่มอนสเตดดูสถานที่ถ่ายรูปอ๋อมันปลดล็อกให้เลยนี่หว่าโอเคปลดให้หมดเลยไปโอ้แสดงว่ามันต้อง ปลดล็อกเมืองต่างๆให้ครบเลยเนี่ย เอาจริงๆถ้าปลดล็อกเมืองอินาซึมะได้นี่คือ ที่สุดละ ก็จะเริ่มแรกจากตัวเมืองมอนสตัดก่อนเลย ตำนานอัศวินของสายลม อันนี้บันทึกเหรอ ไปถ่ายรูป ตรงนี้ ตรงโบสถ์เลยอะ ก็ไม่ใช่ตรงโบสถ์ตรง รูปปั้น ใช่ป่าวะรูปปั้นไหม เดี๋ยวนะเตรียมตัวถ่ายรูปนะ สอง อ่าสวมใส่กล้องถ่ายรูป นี่มันคำสมัยโบราณนี่หว่า เฮ้ยชอบว่ะดีที่ มันเป็น มันเป็นอะไรอะ จุดโฟกัสให้ในสายตาให้เลยเนี่ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาดิ กิวท่าธาตุลม
ろくさんゼロはち
เฮ้ยสวยนี่นี่ เคยเห็นเป็นติไหมจะลอยให้ดู
式ユニット。
ถ่ายรูปเสร็จแล้วยังไงต่อ เสร็จแล้วก็โอ้โหเสร็จแล้วก็ จะขึ้นมาติ๊กถูกตรงนี้ไปสถานที่ต่อไป แปดโมงถึงเที่ยง
吸引テスト開始。
มีกอขอคอมาอีกแล้ว
はい。
律令直呪言。
ろくさんゼロはち式ユニット。
มานี่ไป อย่างนั้นก็ได้เม็ดสลามฟรีอะ นี่ตอนเย็นนะ จำได้ว่าต้องปรับเวลา
あれは何？え、消えた。
ต้องอยู่ในกองอัศวินแห่งฟาวเนียส
ちょっと見てきていい？
เฮ้ย อยู่ได้ไงวะ อ่าแล้วถ้าอย่างนี้ ถ้าไม่มีตัวละครนะ ถ้าไม่มีตัวละครเหรอ อยากรู้ว่า เอาตัวไหนมา ก็ต้องลองมา
世界は。
หาลืมลืมสับตัว ไม่เชิงสับตัวต้องเป็นสับทีมมากกว่า ตัวละครต้องอยู่ในกองอัศวินแห่งเฟโวเนียส อืม ถ้าไม่มีนี่ทำไงเนี่ย
あなたのこと見ているわ。
อ๋ออย่างนั้นก็มีลิซ่า นี่ประมาณ ทำได้เนี่ย รีบถ่ายก่อน เฮ้ย ถ่ายรูปอยู่ไหนวะ ถ่ายรูปอยู่ไหนวะ เฮ้ย ถ่ายไปไหนวะ อ๋อ ต้องถ่ายตรงนี้ นี่ ใกล้ๆไป นี่ไง ต้นไม้สีม่วง ไป จุดต่อไปก็ ไปก็หวังชูอิน มุมกล้องสองจุดตอนเที่ยงหรือตอนกลางคืน ตัวละครต้องมองกล้อง โอเค อันนี้เงื่อนไขไม่ค่อยเรื่องมาก
ねえ、さっき聞いたこと。
เฮ้ยนี่ไงจุดถ่ายรูปของเราอยู่ตรง โขดหิน เฮ้ย อ๋อ เลยมาแล้วนี่ ไม่ทัน ตอนกลางคืนดีกว่าแสงสวยดิ โอเคประมาณนี้ เอาจริงให้ให้ speedrun ก็เสร็จนะ แต่ว่าเราจะไม่รีบดีกว่า เรื่อยๆ มีคอนเทนต์ให้ดู ต้องหันหน้าเข้าหาภูเขาแล้วก็สปาย สิบโมงถึงบ่ายสอง
やっはっ。
นี่ไงภูเขาลูกนั้นอะที่ต้องปีนไป
行きます。はっ。よっ。うん、はっ。よっ。
ไหนว่าดราก้อนสปายอ๋อนี่ เฮ้ยประมาณนี้เอาไป เอาไปยังไม่ได้ปรับเวลา
うーん。
มองกระดูกอย่างเงี้ยอืมไป ไปตรงรูเป็นโดม จับภาพในตอนที่ตัวละครใช้ท่าไม้ตายของธาตุไฟฟ้า อืม ทางไหนไวกว่า ไม่ปีนนะตรงนี้มันสูง
へい。よいしょ。
ก็ตีสามแล้วนี่หว่า ใช่ไหม
はっ。
โอเคถึงละ อย่าไปเปิดดาบนะ ใช่บอกตัวเองอย่าไปเปิดดาบ อืม ใช้ท่าไม้ตายของท่าไฟฟ้า แมวตัวนี้กินคอร์สหนัก หาจุดก่อน ไปเลยออด
影のカラスは優也を求めている。
เอาวะลงทุนหนักมาก อยู่บริเวณฉิงวิลเลจครอบคลุมสามจุด จากภาพในตอนที่ตัวละครกำลังยืนฆ่าเวลาก็ในช่วงแอนิเมชัน หกโมงถึงสิบแปดนาฬิกา
オズ、我が眷属よ。
おや、どうなさいました？
皇女の名で命ずる。その性別の翼で空を覆い隠し。
ตัวไหนฮาฮาดีวะ อ่ะ ตัวตัวนี้มายืนแล้วกัน ท่าทางว่าง เร็ว เบียวเร็ว ทำท่าเบียวเร็วๆ ทำท่าเบียวเร็วๆครับ อ่ะ ไม่เบียวอ่ะ
別の天中中に分け与えられた楽園エデン。私断罪の皇女は。あ、うん。
ขอรูปหนึ่งต่อไป เชิญคิววอลเล่แห่งดีเย่ครอบคลุมสามจุด ตัวละครสื่อเวท ตัวละครต้องมองกล้อง จับภาพในขณะที่ชาร์จโจมตี เอาลิซ่ามาทำก็ได้นะ ถ้าไม่มีตัวละคร นี่ไง สื่อเวทสามคนจะเอาตัวอะไร แค่นั้น เฮ้ย เดี๋ยว ผมว่าอยู่ข้างบนแน่ๆเลย นั่นไง ต้องปีนขึ้นไปอ่ะ ตัวนี้ดีกว่าชาร์จจริงง่ายดี อุ้ยหันไปไหนวะ ไป
よっ。
เอ้ยไม่สวย อืมนี่ไงสวยเนี่ยเนี่ย เห็นตัวละคร ไป ท่าเรือหลีเย่ครอบคลุมสองจุด สื่อเวทมองกล้องโจมตีปกติ
雨が降ると全身の毛髪がびしょ濡れになってしまう。
ไปฝนตกพอดีเลยไป อ่า ตัวไหนดี อ๋อต้องเข้าแอนิเมชันด้วย สวย นี่ ท่าอย่างนี้เลย บริเวณใกล้เคียงดูหยุนคลาส ครอบคลุมสองจุดต้องใช้ตัวละครหลีเย่หันมองกล้อง ทำการโจมตีปกติ อืมเสียงลิง ก็ได้ เพราะ เรา เราทำ quest ได้ตัวละครฟรีๆ แต่ว่าในทีมไม่มีตัวละครหลีเย่เลย อย่างตอนนี้นะ หลีเย่หลีเย่หลีเย่ โอเคเอา ไป หลีเย่สามคนไป ไหนว่า <laughs> อ้าวอยู่ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็
よっ。
อุ้ย
ふう。
สามสี่
おい。
ห้าหก ต่อไปที่จูหยุนคลาสเหมือนกันแต่ว่าถ่ายเวลาค่ำ หันมองกล้องจับตัวละคร จับภาพตัวละครในตอนที่ยืนข้ามเวลาเคยืน idle animation อยู่สูงสูงไหมเนี่ยเออไม่สูง เห็นจะกำลังค่ำพอดี หรือเปล่า หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า หรือเปล่ามา เสียงดวงกันไม่ต้องลงแล้วเออนี่แหละ ท่าทางว่าง <laughs> มีสองจุดนี่หว่า เหรอ ตัวนี้น่าจะ idle เร็วมั้งหรือเปล่า idle เร็ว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  idle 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 animation เร็ว แล้วแล้ว
お日様が出たら日光浴、お月様が出たら月光浴。
เฮ้ย หรือว่าตอนกลางวันผีไม่ไม่ออกมาวะต้องเอาตัวละครอื่นมา
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。ヒルチャールのお兄さんが看病して。
ไปต่อไปก็ น่าจะที่แคทซึมหรือเปล่า ต้องใช้ skill ธาตุของธาตุหิน โนเอลก็ได้ โนเอลเป็นตู้ฟรี <gasps> คุณน่าจะเปิด teleport ให้ครบว่ะ
行くぞ。
ไป เอาจงรีบมายืนก็ได้อะ ใช้ skill ธาตุของธาตุหิน อ่ะ
剣女
เนี่ยเท่เท่เท่เนี่ย
盤石。
แล้วก็ไปเบื้องลึกใต้ดิน อ้อยจุดหนึ่งจุดนี้ อยู่บริเวณเดียวกัน แค่ว่าไปก็ถึงแล้ว อ่ายังไม่ได้อ่านเลยว่า <laughs> ต้องใช้อะไรบ้าง ไปใครเขาอ่านกัน ท่าทางเดินหรือวิ่ง ไป เห็นคนหายไป ปึ๊บ มีคนหาย อ้าว อ๋อ แดดไม่ได้ ห้ามแดด ห้ามแดด ซามูไรคนที่เจ็ด ด้านหน้า ดันซิญโญล่าครบหนึ่งจุดตอนกลางคืน หอกหรือดาบ โจมตีหรือชาร์จก็ได้ ไป ตรงนี้
行こう。
นี่ไงตอนกลางคืนพอดีเลย กำลังพอเหมาะ นี่ เห็นไหม
よっ。
อ๋อ ไปไกลเลย ไป เหลือพลังธาตุทั้งเจ็ด บันทึกภาพภูเขา สองจุด จับภาพในตัวละครที่ใช้สกิลธาตุ
行こう。
No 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 don't care condition เดี๋ยวได้ของแถมเป็นปู เฮ้ยตรงจุดไหนวะ เออข้างบน ไป ตรงนี้น่าจะวิวสวยอยู่ ใช้สกิลธาตุ ยังบังว่ะขอรูปใหม่ทีหนึ่งเออ อ่ะน่าจะครบจุดละ ไปที่เหลือก็รับรางวัลต่อ โอเครับครบละ ก็ทีนี้ก็ ไม่เหลือ อะไรละอ้าวมองอะไรนี่ มองอะไรฮะมองอะไรวะมองอะไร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 เอ่ย มองอะไรเอ่ย มองอะไรเอ่ย เอา อะไรครับนี่
んビヨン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 。
นี่ไงผีมาแล้วตอนกลางคืน
さよなら。
เอ๊ะหมดสักที ไปเอาเป็นว่าจบ อีเวนต์นี้ก็ขอลาตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้ว่างๆจะมาต่อ quest มาเจอกันใหม่สวัสดีครับ